วันที่ 31 มกราคม 67 นะ วันเวลาผ่านไป ป๊อบแป๊บคราวเดียว คราวเดียวก็เฒ่า คราวเดียวก็แก่ คราวเดียวก็เจ็บ คราวเดียวก็ตาย เมื่อวานนี้ไปชัยภูมิมา นั่งรถกับแม่ใหญ่แตน บ้านงิ้ว ลาวเป็นคนเก็บไปเงินฌาปนกิจ ปีนี้ฌาปนกิจกลุ่มบ้านงิ้ว บ้านโนน บ้านสบหว้า นี่คนตาย 40 กว่าคน เอาว่า เจ้าฮู้บ่ บ้านใดตายหลายที่สุด ข้อยบ่ฮู้แล้ว ข้อยเนี่ยฮู้ บ้านใดล่ะ เจ้ ท่าน บ้านโนน ท่านว่า ตายเท่าใดแล้ว ว่าซั่นว่า 30 กว่าคนพุ้นน่ะ ว่าซั่นว่า บ้านงิ้ว 10 คนหนึ่ง ว่าซั่น สบหว้านั้นมันนิดหน่อยๆ ซั่นว่า 30 เท่าใด ซั่น สิไปบอกเลขเพิ่น ซั่น เฮาไม่ใช่พรบ่อยู่ <laughs> ตาย 30 คนว่าปีนี้ พอฮอดปีเด้นะ ต้องเดือนเมษาพุ้นก็ครบรอบปี ตายหลาย เพราะฉะนั้นเด้ เมื่อมีคนตายหลายที่นี่ คนก็ยังประมาทมัวเมาอยู่นะ บางคนนี่บ่ฮู้ฮอดวัดวาศาสนา บ่ฮู้ฮอดเรื่องทาน เรื่องศีล เรื่องภาวนา บ่ว่าแต่คนละพระก็คือกันละ ขนาดอยู่นำเฮาได้แต่ทานก็บ่เป็นบางองค์ <laughs> แต่ว่าซื้อของน่ะ โอ้ย สุดยอดเลยแต่ละคน แต่ว่าทานนี่ทานบ่ค่อยเป็น บ่ฮู้จักว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายนี่มันเป็นของที่บ่แม่นที่จะติดกายติดใจเฮา เฮาเบิ่งชีวิตแต่ละชีวิตแล้วนะ บ่จำเป็นจะต้องว่าที่ต้องมีเงินมีทองอหย่างมากมาย บ่มีก็สามารถอยู่ในโลกนี้ได้ แต่ว่าคนแต่ละคนนี่ก็คิดบ่คือกัน แล้วไปเบิ่งอยู่กับบักโตแน่ อยู่กับบักท็อปแน่ อยู่กับบักพงแน่ อยู่กับบักชาติแน่ อยู่กับบักโอดแน่ อยู่กับบักกะเลียงแน่ อยู่กับบักก้าแน่ อยู่กับพ่อใหญ่ติ๋มแน่ อยู่กับบักคิดแน่ อยู่กับบักหยังหลายบัก บักแหน่งแน่ เบิ่งชีวิตแล้วเนี่ย เขาบ่ได้มีเงินมีทอง แต่ว่าเขาก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้ ในโลกนี้ได้ บ่จำเป็นจะต้องว่าที่รวยล้นฟ้าล้นดิน ถ้าพิจารณาลงไปลึกๆ แล้ว บักโอดมันก็เว้าอยู่ประจำ ถึงผมสิจน ผมบ่มีเงิน ผมหาเช้ากินเช้า หาเที่ยงกินเที่ยง หาแลงกินแลง แต่ว่าผมก็บ่เป็นหนี้ผู้ใดเด้อล่ะหลวงพ่อ ท่านว่า ระหว่างหลวงพ่อกับผมเนี่ย ผู้ใดเป็นหนี้หลายกว่ากัน เพิ่นแล้วมันว่า โอ้ มันแม่นความมันนะ กูเป็นหนี้ <laughs> เพราะผมน่ะนับเบิ่งโลด พ่อใหญ่ติ๋มก็บ่เป็นหนี้ บักแหน่งก็บ่เป็นหนี้ บักกะเลียงก็บ่เป็นหนี้ บักมอดก็บ่เป็นหนี้ บักโอดก็บ่เป็นหนี้ บักชาติก็บ่เป็นหนี้ เทียบกันบ่ บอกผู้ใดดีกว่ากันว่าซั่นน่ะ โอ้ แม่นความมัน <laughs> โอ้ กูเป็นหนี้หลายนะ ขนาดกูเป็นหนี้ สูยังว่าเป็นลูกหนี้ ผู้มีหนี้อยู่เลย ซั่นน่ะ ธรรมดาละ หลวงพ่อมีบริวารหลาย ทั้งเป็นหนี้ ผู้ไม่มีหนี้นะ เคยว่าแต่ไม่มีเลี้ยง จะพากันเป็นหนี้หลาย มาถืกเจ้าของแล้ว ถืกเจ้าของแท้ๆ นะ <laughs> เมื่อวานนี่ไปซ่อมรถตู้ บ่มีเงินอีก ยืมลูกน้องอีก 10,000 บ่ได้ตาย แต่นะพูดแต่นะว่า ลูกน้องก็หน้างอ ยืมน้อยๆ เดียวก็ได้ บ่มี ว่าซั่นนี่ หลวงพ่อเปาะ มีเท่านี้แหละ เอาไปเถอะ แข็งข้างให้ อันนี้ยังบ่เท่าใดดอก กันเจ้าอาวาสบ้านโน้นยังบ่เท่าใดเด้อ พอเจ้าอาวาสฉิมพีนำอีก พระคอท่านน่ะ ได้ข่าวว่าได้ไปเวียดนาม เวียดนามเหนือ ไปลาว ไปเวียดนาม มีเงินบ่ล่ะ บ่มีแล้ว ว่าซั่นน่ะ มายืมหลวงพ่อเปาะ เอาบัดเดียวเด้อ ท่านก็ยืมเจนูน เจนี้ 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 ย้านเศรษฐีแล้วติ ท่านดอกเจ้า ท่านดอก แปลว่ายืมเศรษฐีได้ยืมพระนำกันเบิด เจ้าก็บ่ยืมพระบ้านงิ้วนั้น ท่านดอกว่า พระที่เจ้าให้สวดนั่นน่ะ ท่านดอก หลวงพี่ทั้งใบนั่นน่ะ ท่านดอก สวดปุ๊บ กูสวดได้เทื่อละหมื่นละหมื่นพุ้นล่ะ ท่านดอก มายืมหลวงตาป๊อกต่อตาได้เทื่อละ 40 บาท ท่านดอก มันจั่งใดน่ะเหรอ ท่านดอก อาจารย์เมธีพุ่นน่ะมีเงินเป็นล้าน แต่หลวงพ่อถาวรนี่มีเงินเป็นแสน แต่ว่าจะไปยืมอาจารย์เตอร์นั่นแหละ กับอาจารย์ลมนั่นน่ะ สมนี่เอาไปสร้างบ้านเบิด ซื้อเอ็มร้อยกินเบิด เอาตามหลักเจ้ากับข่อยนี่ ข่อยเคดีกว่าเจ้า ท่านบอกว่า เคดียังไง ท่านว่า ถ้าว่าจำเป็นอีหลีข่อยบ่ยืมเลยเงินในบ้าน ท่านบอกว่า ข่อยยืมนำลูกน้องนี่แหละ ท่านบอกว่า เจ้ายืมนำลูกน้องจะได้จักองค์บ่ ท่านบอก บ่ ว่าท่าน มายืมลูกน้องข่อย ท่าน อันละ ที่ละเฮาว่าท่านบอก มักหน้าได้ดี สมน้ำหน้าเฮา ท่านบอกว่า เฮ็ดไป มันบ่แม่นสมบัติของเฮาดอก ท่านพระครู ท่าน ทำบุญไป เดี๋ยวนี้ข่อยได้ทำบุญเนี่ย บ่แม่นเอาหน้าเด้ ข่อยทำบุญทดสอบบารมีซื่อๆ เด้ว่า เฮ็ดจนเบิดโตเนี่ย มันนี่มีผู้เอามาให้เฮาเฮ็ดอีกบ่ ท่าน บ่มีก็จะยืมเฮ็ด แต่ละว่า ป่าว่าท่านนะ ได้ กัมมุนาวัตติโลโก ว่าแต่พี่สะใภ้มาเข้าเจ้าของแล้วมันยี่ทิศเด้อ บ่เป็นหยัง ถือว่าเฮาได้สร้างคุณงามความดี ก็เรียกว่าบุญกุศลเนี่ย พอเฮามาคิดเบิ่งแล้วนะ เฮาบ่เฮ็ดมันก็ไปกับเฮาบ่ได้ อีกบ่กี่ปี เฮาก็เริ่มจากโลกนี้ไปแล้ว เมื่อวานนี้ก็ไปเยี่ยมพ่อใหญ่กุ พ่อใหญ่ป่าพจน์ มัคคทายก เป็นไงล่ะ ผู้ซอยท่านน่ะ โอ้ย บ่ตายกัน บุญแล้วหลวงพ่อเอ้ย ถ้าผมบ่บริจาคเลือดทุกเดือนทุกเดือนเนี่ย ผมตายแล้ว ว่าซั่น ปกติคนหัวน็อกพื้นน่ะ ถ้าเลือดบ่ออกเนี่ย เลือดคั่งในสมองตายเลย ท่านบอกว่า เลือดมันติเน่าในสมองนี่ เลือดมันไหลไหลไหล เจ้าฮู้หยังบ่ ย้อนบริจาคเลือดหลาย เลือดมันก็เลยไหล ก็เลยรอด แล้วอายุก็หลายแล้ว 60 แล้ว อันใดควรเฮ็ดบ่ควรเฮ็ดก็ฮู้อยู่ มัคคทายกก็เป็นแล้ว ท่านบอก ท่านน่ะ มันก็หยอดมาหน่อยหนึ่งก่อนที่กลับ ก็บ่เอาลูกเอาเมียมาเบิ่ง อย่าปล่อยนอนคอลอแต่ต้นสัตว์ รถสี่ประตูมันก็เหลียวแต่เบิ่งซื่อๆ รถแคบมันก็เหลียวเบิ่งซื่อๆ พี่สาวข้างวัดก็มาเยี่ยมบ่บุ บ่คือดอก ท่านว่าก็ผัวป่วยแล้วก็บ่เบิ่ง น้องป่วยแล้วจะดู ท่าน เนี่ยก็เรียกว่า เฮาต้องบ่ประมาท เฮาอายุหลายแล้ว เฮาที่พอ 60 ที่ท่านได้รับเงินดอกเงินเดือนนำเขาบ่ อย่าประมาท เฮ็ดคุณงามความดีเอาไว้ แต่ว่าเราก็ทำบุญดีเด้ บ่ซอยป่าบุญนะ ใส่บาตรเสมอเสมอเด้ เราเดินตามไล่ ตามไล่พ่อเราดีอยู่ แต่ว่าเราบ่เอาอย่างหนึ่งคือพ่อเรามาบวช พ่อเราเป็นนักปฏิบัติธรรม หลวงพ่อเย่นั่นน่ะ มีเย่ไม่มีคมนั่นน่ะ พวกเจ้าฉายาสมัยหลวงพ่อเย่บอกมีคมไม่มีเย่ <laughs> จะได้ จนได้ติดปากข่อยมานะ มีคมไม่มีเย่ มีคมไม่มีมด มีมดไม่มีโกวิน <laughs> อันนี้เป็นฉายา มีมดไม่มีสมศักดิ์ไทยธานี วัดข่อยเดี๋ยวนี้ มีใครก็มีคนนั้นน่ะ อยู่นำกันไปสนุก <laughs> มีมดก็มีคม มีสมศักดิ์ก็มีมด มีเย่ก็มีคม <laughs> มีป๊อกไม่มีทองสุข มีทองสุขก็ต้องมีป๊อก มีหยันก็ต้องมีปัน นี่คู่ปรับกันเนี่ย สมัยก่อนนะ มีคู่รักคู่แค้นกันเนี่ย พวกเจ้าฮู้บ่ ก็ยังอยู่นำกันได้สนุก พวกเจ้ามันผู้ใดสนุก ตรงนี้ฆ่ากันปานนั้นบ่สนุก ต้องอยู่นำกันนะ ทิฏฐิมานะก็บ่ได้ว่าละ อัตตาตัวตนกิเลสตัณหา มันก็มีทุกคนนั่นแหละสนุก ว่าฮอดเวลา เวลาหนึ่งก็ฮู้จักทำใจปล่อยวางในสิ่งที่มันเกิดขึ้น อีกบ่กี่ปีก็จากโลกนี้ไปแล้ว เฮาก็พิจารณา บ่ว่าแต่พระดอกโยมคือกัน มีทิดก็ต้องมีเลี้ยง มีแก้วก็ต้องมี บ่มีคู่ปรับแล้วแก้ว <laughs> มีขวัญก็ต้องมีมา มีมาก็ต้องมีเล่ง มีเล่งก็ต้องมีเขียมมาก่อน เมื่อกี้มีปันก็ต้องมีกองแก้ว คู่ปรับไป <laughs> กองแก้ว มีปันก็ต้องมีเอ็ด <laughs> แล้วนี่ก็เลื่อนขึ้นระดับอีก มีปันก็ต้องมีหลอย ตัวตายตัวแทน <laughs> เนี่ย เฮาก็อยู่นำกันได้ชีวิตเนี่ย เพราะฉะนั้นน่ะ พอจากโลกนี้ไปก็บ่ เฮาก็ทำคุณงามความดีได้เอาไว้ พอที่เฮ็ดอันใดได้ก็เฮ็ดไป สิ่งที่จะทำคุณงามความดีได้เฮ็ดได้เบิด เห็นบักแหน่ง เห็นพ่อใหญ่วีบ่ เห็นหลวงพ่อปี หลวงพี่ไม้กวาดนี่ก็ทำคุณงามดีได้ ไม้กวาดถูพื้นศาลานี่ก็ทำความดีได้ บิณฑบาตนี่ก็ทำความดีไว้ บ่แม่นว่าที่มาใส่แต่บาตรนะ ความดีได้หลายอย่าง ถ้าเฮารู้จักใช้ รู้จักทำให้มันเกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นอนุโมทนาสาธุเด้อ ก็กรวดน้ำรับพร ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ <coughs> มื้อนี้ก็โทรไปถามพระครู ทางพุ้นแล้ว เตรียมพร้อมรออยู่ <laughs> บ่ไปก็บ่ได้ ตายจากกันพุ้นละ ก็สิเต้าไปหากัน <laughs> แฮ่งพิการนี่ แฮ่งบ่ไปหากันนี่ แฮ่งบ่ได้ ที่หาว่าเราแล้งน้ำใจ แล้งน้ำใจ คู่หูกันนะ ไปพระครูประจักษ์ เวลาไปกรุงเทพฯ เนี่ย ลาวเว้าบ่เป็นดอกเด้ ลาวจะมีแต่ยิ้มมายุ่มมาย้วย เทศน์ลาวก็เทศน์บ่เป็น แต่ว่าแม่ออกพ่อออกศรัทธาลาวมาเอง แล้วไปกรุงเทพฯ เอาลาวเนี่ย ลาวได้กฐินเทื่อละล้านพุ้นเด้ แม่ออกที่ไปปฏิบัติธรรม อันข้อยน่ะเว้าแป๊ะแป๊ะแป๊ะแล้วก็บ่เอามาเลย โอ้ย แต่เนาะ เอามันต่างกันเด้อเนาะ คนนี่ก็ได้เนาะ พระนี่ก็ได้ ไปนำกันเนี่ย ให้ลาวเทศน์ ลาวเทศน์บ่เป็น เอาเรื่องเจ้าพุ้นแหละ แต่สมัยลาวเป็นเด็กน้อยพุ้นแหละ คนกรุงเทพฯ ฟัง เฮาเนี่ยเว้าธรรมะทั้งอริยสัจสี่ สติปัฏฐานสูตร อริยมรรคมีองค์แปด รู้สึกตัวซื่อๆ รู้กาย รู้ใจ รู้จิตที่มันเผลอคิดนึกคิด มีสติเป็นไฟในจิต จิตดูจิต พวกนี้เฮาเว้าอะ เว้าไหลลัวไหลลวง อาจารย์ประจักษ์ก็นั่งยิ้มปุยิ้มปุ้ย บัดพอฮอดมื้อเลิก ถวายค่าน้ำมันรถหลวงพ่อประจักษ์ 10,000 เจ้าอาวาสวัดโน้นได้ 1,000 เดียว <laughs> แถมพอกลับมาบ้านแล้ว หลวงพ่ออยากจะสร้างโบสถ์ให้สัก 5 ล้าน พู้นแหละ พู้นน่ะ เอากฐินเงินล้านไปทอดนะ พู้นเนี่ย อันเป็นร้อยๆ คนนั่งอยู่นั่นแหละ ไปหาหลวงพ่อประจักษ์ โอ้ คนบารมีเนี่ยมันต่างกันเด้เนาะ เอาเกิดมาเพื่อเว้า บ่แม่นเกิดมาเพื่อที่ให้คนมาทอดกฐินผ้าป่าเนาะ นั่นคือบารมีมันบ่คือกันแต่ละคน พระแต่ละรูปแต่ละองค์นี่บ่คือกันเด้บารมี อย่างอาจารย์ปุ้ยเนี่ย อาจารย์วิวัฒน์ วัดเขาคงคาเนี่ย ความสามารถพร้อมเบิดทุกอย่าง แต่ว่าให้เป็นเจ้าวัด บ่ เฮ้อ เสียงก็ดี เทศน์ก็ม่วน แต่ว่าเสียอย่างเดียว นิ้วบ่มี <laughs> ลาวเป็นคนพิการ ลาวบ่มีนิ้วได้ไปไง ดีทุกอย่างเบิด นั่นขอบคุณเนี่ย ถ้ามีนิ้วเขาเอาไปเป็นผัวเราได้นะ ท่านเราว่า บ่มีนิ้วเขาก็เลยบ่กล้าเอาไป <laughs> ย้านป้อนข้าวเมียบ่ได้เด้ บางคน จับได้แต่ไมค์ นี่ แต่ละคนนี่บารมีบ่คือกัน แต่ว่าเสียงเพิ่นนี่สวดชั่วโมงหนึ่งเนี่ยบ่มีตก เว้าเป็นมื้อก็บ่มีตกเลย เนี่ยเขาเรียกว่าบารมีแต่ละรูปแต่ละนามบ่คือกัน แต่ว่าศักยภาพมันที่เริ่มแสดงออกเมื่อพรรษาหลายขึ้นหลายขึ้น พรรษาหลายขึ้น บารมีหลายขึ้น อย่างมหาปราโมทย์นี่ก็เริ่มเทศน์เป็น เพราะว่าอาจารย์เราไปไสมันเอา พอบักคำเผยไปส่งเราเพิ่นว่าซั่นน่ะ บ้านแม่เฒ่าบักไหว โอ้ <laughs> คนละบักโจ แม่บักบอยตาย ไปก็สงสัยว่า เอ๊ะ เอาที่ไปอยู่จังได๋ เขาเอาศพไปวัดนี่ บ่ ไว้ในโรงซ้อมหมอลำนั่นแหละ จะไปขึ้นยาก ว่าซั่นว่า อีบุญก็ได้ เอาขึ้นจังได๋ล่ะ บุญกับยายบัด มีแต่พระเต็มโรงงานอยู่ <laughs> เพราะว่าบักบอยเราลูกศิษย์วัด พระครูเจ้าคณะอำเภอจังหวัด เข้ามา มาไปทำบุญหลาย ว่าซั่นว่า มีแต่กระเทย <laughs> มีแต่พระกระเทย โอ้เตนั่นก็โล่งอกไปนำ นึกว่าเราจะไปอยู่จังได๋ อันนี้ไปเป็นแม่ครัว ว่าซั่นน่ะ ถ้าบุญวาวาสนาก็ เขาให้สึกไปเป็นแม่ครัวก็รับเลยเด้อ มหาซั่นน่ะ เฮ้ย ว่าซั่น ไม่หนีจากบ้านโนนดอก ว่าซั่นเนี่ย แม่นบ่น้อ แต่เขาคงคาก็ยังหนีมาได้ซั่นน่ะ ยังมีผู้บ่าวหล่อด้วยซั่นน่ะ บ้านโนนนี่ก็มีแต่เศรษฐีซื่อๆ เด้อ เพราะมหาเศรษฐีระดับ 100 ล้านวิวน่ะ ที่บ้านโนนก็ที่ ปิวซั่นเนาะ บัดนี้ได้หาแม่ครัวใหม่ดอกไปซั่นเนาะ <laughs> เสียวเราแล้วก็ธรรมดากระเทยก็ เอ้ย เอ้ย พิจารณา ปฏิสังขา โยนิโส ปิณฑปาตัง ปะฏิเสวามิ เนวะ ทวายะ นะมะทายะ นะมัน สนายะ ยาวะเทวะ อิมัสสะกายัสสะ ทิฏฐิยะ ยาปนายะ วิงสุ จาริ อนุคาหายะ อิติ ปุราณัญจะ เวทนัง ปะฏิหังขามิ นวัญจะ เว เม ยาตราจะ เม ภเวสสติ อนาวัจจตาจะ ผาตุวิหาโร จาติ